สวัสดีทุกท่านนะครับ มื้อนี้ก็บ่ฮู้สิถ่ายคลิปตัวใดเนาะ ตัวนี้ก็เด้อคือผักอีนูนนะครับ ใบผักอีนูนหรือใบผักสาบนะครับ นี่ ผมก็สิลองทดลองเบิ่งว่าเอามาให้ปลา ปลามันกินบ่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับว่าปลามันกินบ่ เดี๋ยวผมสิโยนใส่ลงไป เดี๋ยวสิเบิ่งว่าปลามันกินบ่นะครับ เบิ่งแล้วคือสิกินอยู่ครับ นั่นๆ ครับ มันแย่งกันกินอยู่ครับ ตัวนี้ก็คือทดลองนะครับ เว้าดังเดี๋ยวปลาตื่นครับ นั่นครับ ปลามันกินอยู่ครับ พอดีโยนหญ้าหวานลงไปนำนะครับ ตัวนี้ก็กินหญ้าหวานอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนั้นก็คือกินอยู่นะครับ นั่นครับ มันแย่งกันกินอยู่ครับ นั่นครับ ตัวนี้ก็ผมบ่ทันลองนะครับ ผมก็เลยลองเบิ่งว่าใบผักสาบมันหลายนะครับ ก็เลยลองเด็ดให้ปลากินเบิ่งนะครับ แต่ว่าหญ้าหวานมันก็กินดีนะครับ มันย้านคนครับ มันย้านคน เว้าดังบ่ได้ครับ ปลาตื่นครับ ก็อยากจะบอกพี่น้องนะครับ ที่ว่าอยากเลี้ยงปลานิลนะครับ ตัวนี้ก็คือของผมเองนี่ ผมเอามาปล่อย มันเป็นปลาแจกกับปลาผมซื้อมานำนะครับ ปลานิลตัวนี้นะครับ ผมก็สิบอกพี่น้องว่า การซื้อปลานิลมาปล่อยนะครับ อย่าซื้อปลาบ่ได้แปลงเพศนะครับ ให้ซื้อปลานิลที่เขาแปลงเพศแล้วนะครับ มันจั่งสิตัวใหญ่นะครับ ตัวมันสิใหญ่ ตัวนี้ของผมนี่ 2 ปีนะครับนี่ 2 ปีแต่มันบ่ใหญ่นะครับ มันเป็นปลานิลบ่ได้แปลงเพศนะครับ ตัวนี้ที่ผมเอามาลงนะครับ ก็อยากบอกพี่น้องว่าคันเอาปลามาปล่อยสระ คันอยากได้กินเร็วก็คือปล่อยปลาแปลงเพศนะครับ แต่ตัวนี้นี่ขยายพันธุ์นี่ เรื่องขยายพันธุ์นี่ขยายพันธุ์ดีนะครับ เพราะว่ามันขยายพันธุ์ได้ แต่ว่ามันบ่ออก มันบ่ใหญ่นะครับ นี่ก็อยากบอกพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่ว่าสิเอาปลามาปล่อยสระนะครับ ตัวนี้ปล่อยแบบธรรมชาติ เฮาบ่ได้เลี้ยงหัวอาหาร ก็ซื้อตัวที่มันแปลงเพศนะครับ ตัวมันจั่งสิใหญ่นะครับ ตัวนี้ของผม 2 ปีก็สูงสุดก็ประมาณ 4 นิ้วนะครับ ตัวนี้ที่มันตัวใหญ่นะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับ แต่ว่าขยายพันธุ์ดีนี่สุดยอดครับ ตัวนี้ครับ ตอนนี้ปลาก็เต็มสระนะครับ ครับ ก็อยากฝากบอกพี่น้องประมาณนี้นะครับ